มาค่ะ มากินข้าวแรงค่ะ บนชั้นสูงสุดนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเลือกเมนูอยู่แล้วต่างกินอะไรดีคะ กินอะไรคะ เสิร์ฟนอนพี่หน่อยเพิ่งตื่นนอนไหม นอนสักอันนอนหัวแรง สั่งอะไรให้นายตากินนะ
อะไรนะมี oyster main ก็จะมี ออสเตรเลียแรม
ก็จะเป็นคล้ายๆคล้ายๆเดิมปะ
ใช่มันก็จะเป็นคล้ายๆเดิม แล้วก็จะมีหอยนางรมสด
โอ้
บ้าไปแล้วทำไมเค้กน่ากินจังเลยอ่ะ เค้กสตรอเบอรี่ใครอ่ะ
โอ้
ไม่แต่ชอบไหมสตรอเบอรี่อะค่ะชอบไหมคะ
เค้กใครเนี่ยอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะรอแป๊บนึงนะคะ รอเทียนรอธูปก่อนนะคะ
อ่ะใครจะเป่าเค้กยกมือขึ้น อุ้ยคนจะเป่าเค้กยกมือสองข้างเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเป่าเอาวิวข้างนอกเนาะ เทียนเหรอ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาเป่าเค้กกันที่สิงคโปร์นะครับ Happy Birthday นาริตะล่วงหน้านะครับ
เย้
ร้องเพลงเลยไหมครับ
มา ร้องเลยดีกว่า
1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday โอ้ใครเอ่ยวันนี้วันเกิดใครเอ่ยน้องนาลิ
ขอให้ในตามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะลูกชุบค่ะ
เอ้ย
เป่ากันเลยค่ะ
เย้เอ๊ะจุ๊บแล้ว
เย้ ในตาชอบไหมคะ ยิ้มสวยนะคะ1 2 3
นาริตาชิมสตรอเบอรี่ให้โกกิดูหน่อยค่ะชิ้นหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
มันคือน้ำตาลมัน มันคือเหลี่ยมดีแท้
ใช่ใช่มันเป็นเครื่องน้ำตาล
หยิบมาเลยลูกหยิบมาเลย
โอเคอ่ะชิ้นนี้ค่ะโอเคอ่ะป้อนพ่อไหม
งำ
ป้อนพอไหมป้อนพอไหม
ใส่ลี ลีดูกินเลย หม่ำเลย
โอเค อร่อยไหมน่ะ
อุ้ย
โกกิกินด้วยได้ไหมคำหนึ่งกินด้วยได้คำหนึ่งนะ
ชิมสิ
เปรี้ยวไหม
ปาด
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
Nice โอเค Happy birthday นาริตะค่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้านาริตานะครับตามจริงน้องเกิด19แต่ว่ามาเป่าล่วงหน้าวันนี้นะครับผมก็ขอให้ลูกสาวคนนี้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงให้ FC รักเยอะๆให้เป็นหมอลำเสียงดีๆเหมือนแม่ลูกเด้อ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยยิ้มหวานด้วย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ เสือนอนน้ำพี่น้องของเราตื่นนอน จ้วงเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เอาชิมดูสิ ก็คืออร่อยอ่ะเนื้อแป้งอร่อยมาก ปาดพี่น้องมือที่หลักเจ้าของวันเกิดไหม อันนี้ไก่เหรอลูกหรืออะไรนี่
ไม่จะไก่นะพ่อ
พี่ลอง
ให้หนูลองชิมดูก่อนมันอร่อยไหม
อร่อยจริงแล้วลูกไก่ เอาไป ไก่กรอบมาก
ไม่อยากเอากรอบ
นี่ไงกรอบๆชิมดูก่อนชิมดูก่อน กรอบไหม กรอบไหมครับ หั่นไก่ให้ลูกสาวก่อนเด้อให้เจ้าของวันเกิดก่อนเด้
คืออย่างนี้เหรอ
อ มา
ไม่เข้าใจเลย
นี่ไงคะกรอบๆมาแล้วค่ะ
หรือว่าเควะ
กินทั้งของหวานทั้งไก่หมดนี่อนุโลมมันเกิดอนุโลม มันเกิดอนุโลมลวงหนาหนึ่งวัน กรอบไหมลูกกรอบไหมไก่ล่ะ อร่อยไหมคะ ไปยัง
อัน ตรงนี้มันไม่กรอบ
นี่ไงกรอบๆนี่กรอบไม่เหนียวนี่อันนี้กรอบของแท้เลยนี่ กรุบกรับกรุบกรับเลยนี่
พี่เพลงจริงเลย
โอเคนะครับค่ำคืนนี้อีกยาวไกลจ้า